เครื่องอัดฟาง MU49 รุ่น B VS ไม่อยู่นี่นะ
รอบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะตะโกนได้
ไม่
เอามันสีเข่าป่ะนี่
ได้ยินเหรอ ไม่รู้
เฮ้ยมันไม่เข้าแล้วมันเสียบไมค์
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดป้ายาวสาวบ้านดุงอีกแล้วค่ะ อยู่กับช่องเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศเราอยู่หลังบ้านนะคะ จะพาลูกค้านะคะมาดูรถที่เข้าใหม่นะคะ เป็นรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ จะมีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะพาดูเป็นคันๆไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะรถแทรกเตอร์
Okay.
เครื่องอัดฟางรถรุ่น M รุ่น B นะคะ เข้ามาแบบมีให้เลือกกันเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คันแรกเลยนะคะ คันนี้เลยค่ะ MU49 นะคะ ลักษณะนะคะ ลูกค้าน่าจะชอบเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยว
ของเครื่องมือบ่
กล่องเครื่องมือเหรอทำไมอยู่สูงจังเลยอ่ะ <laughs> ก็อยู่ที่คนชอบนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนะคะ นิ่มจะพาดูนะคะ รถคันนี้นะคะ จะราคาเท่าไหร่เป็น MU 4902 นะคะ ลำดับ 1848 นะคะ ราคา ได้ราคามาแล้วนะคะ ราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 650,000 นะคะ ดาว 80,000 นะคะ ตามปกตินะคะ เราจะแจ้งราคาเต็มนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะจองนะคะ เรามีส่วนลดพิเศษให้นะคะ ลูกค้า สภาพก็ยังไม่เก็บรายละเอียดอะไรเลยนะคะ
ที่เขาจัดโปร
ก็ สภาพเดิมๆ
80,000
อ๋อจัดโปรเหรอคะ
ใช่ค่ะจัดโปรค่ะ
โอ้ มีโปรโมชั่นจัดโปรนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ MU49
เออ
รับรถอยู่ที่ 10,000 บาท
ใช่
ได้ตัวรถนะคะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะคะ ตากล้อง
ได้หลังคาไปด้วยนะคะเพิ่งเข้ามา
<laughs> ฉันขำมากเลยอ่ะ ฉันขำตากล้องมากเลยอ่ะตอนนี้อยากให้เห็นภาพจังเลย
มีคันสวยๆอยู่หน้าร้านเยอะอยู่
ค่ะ ก็ นี่เป็นตัวอย่างเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ MU49 ก็ถือว่ามีหลายคันให้ลูกค้าเลือกนะคะ คันนี้ก็ยังไม่ล้างนะคะ ลูกค้าให้ดูสภาพเดิมๆเลยค่ะ แล้วก็นี่เครื่องอัดฟาง เครื่องอัดฟางนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้กับรุ่น B24 ถึง 50 แรงนะคะ เป็นรุ่น L นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนิ่มเช็คราคาให้นะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจว่าจะมีคนจองหรือยัง
หาไม่เจอเนี่ยเขายังไม่ลงในระบบ
อ๋อเหรอ เขายังไม่ลงในระบบ โอเค ถ้าสมมุติว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ
ไม้ทันนะมีตัวเดียว
มาให้ทันนะคะ มีตัวเดียวนะคะ ราคาบอกราคาคร่าวๆแล้วกันนะคะ ราคาไม่ถึง 300,000 นะคะ ลูกค้า จะอยู่ที่ประมาณ 280,000 290,000
ไม่ถึงหรอก
ใช่ไหม ก็อะไรนะ ถึงไหมอะ
สองกลางประมาณสองกลางค่ะ
สองกลาง สองกลาง
เออ
สองกลางถึงสองข้าง <laughs> โอเค มาถึงคันต่อไปเลย เป็นรถรุ่น L นะคะ L 4018 SP ตัวนี้นะคะจะราคาเท่าไหร่เรามาเช็คกันเลย
Okay.
เป็นรถปี 2564 ชั่วโมง 1,783 นะคะ ราคาอยู่ที่ 490,000 ดาวเต็มอยู่ที่ 85,000 แต่ว่าเราจัดโปรนะคะ ลูกค้ารับรถอยู่แค่ 35,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 35,000 บาทจะได้ตัวรถนะคะ ใบมีดด้านหน้าผ่านหลังตัวนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ สภาพเกรด A บวกเลยค่ะ ลูกค้า ผ่อนได้ค่ะ ผ่อนได้ จะมีรายปีรายเดือนแล้วก็ราย 6 เดือนให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าอยากจ่ายเป็นแบบไหนได้เลยเดี๋ยวเซลล์นิ่มจัดให้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูคันต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูรุ่น L ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปรุ่น B นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น 50 แรงนะคะ รหัสอะไรคะคุณ พอดีจะได้เช็คข้อมูลนะคะ จะได้เช็คข้อมูลจากโทรศัพท์นะคะ เอาโทรศัพท์พี่มาเช็คนะคะ โทรศัพท์ถ่ายโทรศัพท์ตัวเองถ่ายคลิปอยู่นะคะลำดับ 18 28 ตัวนี้นะคะเป็นรถ 2563 ชั่วโมง 1,632 ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 575,000 บาท ดาวเต็ม 70,000 นะคะ จัดโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ลูกค้า จ่ายดาวแค่ 20,000 เท่านั้นเองนะคะ 20,000 จะได้ตัวรถใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะคะ ผ่านหลังลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นผ่านอะไรนะคะ ผ่านบุกเบิกก็ได้ผ่านพวนก็ได้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้อุปกรณ์ชิ้นที่ 3 นะคะ ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มได้นะคะ เป็นโรตารี่เนาะราคา 30,000 มีเยอะเลยนะคะ อยู่ไปดูรถที่เข้ามาใหม่เป็นมือสองกันแล้วนะคะ นิ่มก็ยกตัวอย่างให้ดูเป็นบางคันนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะกำลังหาข้อมูลอยู่นะคะ อย่าลืมติดต่อเซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดได้นะคะ เบอร์โทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เบอร์ 0817687948 แอดไลน์มาได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นิ่มจะพาไปดูรุ่นไหนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย